เสียงกระซิบจากไพ่ Card Whisper สวัสดีค่ะ เสียงกระซิบจากไพ่คำทำนายประจำสัปดาห์ที่จะช่วยให้คุณได้เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจจะต้องพบเจอตลอดสัปดาห์ โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ พร้อมวิธีรับมือ วันจันทร์ ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณที่กำลังผลิดอกออกผล คุณรู้สึกได้ว่าสิ่งนี้คุ้มค่ากับการรอคอย โดยเฉพาะความสำเร็จของงาน และด้านการเงินที่คุณกำลังรอคอย ในสัปดาห์นี้ คุณอาจจะต้องพบเจอกับทางแยก หรือการตัดสินใจบางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องไตร่ตรอง ขอแนะนำว่า อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแผนของคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เป็นอิสระ วันอังคาร ในสัปดาห์นี้ คุณไม่ควรไว้ใจใครนอกจากตัวคุณเอง คุณอาจถูกล่อลวงบางอย่าง อย่าเปิดเผยตัวตนหรือแบ่งปันข้อมูลสำคัญโดยเฉพาะเรื่องงานกับใคร จงเชื่อมั่นในตนเอง และอย่าเพิ่งเชื่อคำพูดของคนอื่นที่เพิ่งจะรู้จักกัน ท่องเอาไว้ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในทุกเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่ วันพุธ ในสัปดาห์นี้ งานหรือภารกิจของคุณมากมายจนล้นมือ ทั้งงานของตัวเองและงานของคนอื่น ที่คุณก็อาสารับผิดชอบ ขอให้ประเมินด้วยว่าคุณไหวหรือไม่ และอย่าลืมที่จะพูดคำว่าไม่ หากคุณรู้สึกได้ถึงงานของตัวเองที่มีจนล้นมืออยู่แล้ว อย่ารับปากใครจนตัวเองแทบไม่มีเวลาได้พัก งานบางอย่างคุณไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว สิ่งที่จะช่วยเยียวยาแก่คุณได้ในสัปดาห์นี้คือ การกล้าพูดคำว่าไม่ และการพูดกับตัวเองด้วยคำพูดที่ดี และมีเมตตาต่อตนเอง วันพฤหัส ในสัปดาห์นี้ คุณยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานของคุณอย่างตั้งอกตั้งใจ จนใครๆก็สามารถรับรู้ถึงสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ได้ หากความตั้งใจกำลังจะกลายเป็นการโหมงานหนักเกินไป คุณควรรู้สึกถึงสัญญาณเตือนของร่างกายให้ไว และควรแบ่งเวลาพักจากการจดจ่อกับงานลงไปบ้าง และธรรมชาติคือแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของคุณในสัปดาห์นี้ วันศุกร์ คุณจะได้พบปะกับผู้คนมากมาย ราวกับว่าคุณคือสาวสังคมที่การเจรจาพูดคุยพบปะสังสรรค์จะมีตลอดทั้งสัปดาห์ จนคุณเองก็อาจจะเริ่มเหนื่อยล้ากับมัน ขอบอกว่าไม่เป็นอะไรเลยที่คุณจะหยุดพักจากการพูดคุยหรือเจรจาพบปะบ้าง คุณสามารถถอยมานอนพักหรืออยู่กับตัวเองเงียบๆได้ โดยที่มันจะไม่ทำให้คุณใช้ชีวิตช้าไปกว่าคนอื่นแน่นอน วันเสาร์ คุณกำลังมีความคาดหวังอย่างมากในด้านความรัก ความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้ มันดูร้อนแรงและทุกอย่างดูจะเกื้อหนุนกัน ทั้งความคาดหวังของคุณ และสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่ขอให้คุณระมัดระวังความหวือหวาร้อนแรงนี้ และลดความคาดหวังให้อยู่ในระดับปกติก่อนที่คุณอาจจะรับมือกับมันไม่ไหว ทุกอย่างในชีวิตของคุณกำลังดีแบบรอบด้าน แต่ขอให้คลองสติไว้เสมอ วันอาทิตย์ สัปดาห์นี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการออกเดินทาง เดินป่า ท่องเที่ยว เพื่อค้นหาแรงบันดาลใจ หรือเติมไฟให้กับชีวิตคุณอีกครั้ง ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะพร้อมมากๆสำหรับการขยายขอบเขตบางอย่างของคุณออกไป ถึงเวลาเริ่มต้นแล้ว และตอนนี้คุณต้องการพลังเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยเท่านั้น เสียงกระซิบจากไพ่ Card Whispers.